สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวที่อยู่คู่สังคมไทยมายาวนาน เรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่ง ที่แม้จะเดินทางมาจากแผ่นดินใหญ่ไกลโพ้น แต่กลับกลายเป็นเสาหลักสำคัญ ที่ค้ำจุนเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสังคมของสยาม พวกเขาคือชุมชนจีนโพ้นทะเล คนที่จากบ้านเกิดมาด้วยสองมือเปล่า มาด้วยความฝัน บางคนเป็นเพียงกุลีไร้ชื่อ แต่หลายคนกลับสร้างตำนานในดินแดนใหม่ จนชื่อของพวกเขากลายเป็นตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ไทย จุดเริ่มต้นการอพยพ ทำไมชาวจีนต้องออกเรือ การอพยพของชาวจีนมีมาตั้งแต่พันกว่าปีก่อน แต่ที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่สุด คือช่วงราชวงศ์หมิงปลาย และราชวงศ์ชิงตอนต้น ปัญหาความแออัด ประชากรมากเกินที่ดินทำกิน ภัยธรรมชาติ โรคระบาด และภาษีที่กดขี่ทำให้ผู้คนจำนวนมหาศาลตัดสินใจออกเดินทาง สยามคือหนึ่งในจุดหมายสำคัญ เพราะตั้งอยู่ในคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ และเป็นศูนย์กลางทางการค้าเชื่อมทั้งจีน อินเดีย และยุโรป การเดินทางของชาวจีนเรียกว่า ออกไปเสี่ยงโชค หรือไปหาข้าวปลา พวกเขาออกจากท่าเรือในมณฑลกวางตุ้ง ฝูเจี้ยน แต้จิ๋ว แคะ และไหหลำ ล่องเรือสำเภามายังสยาม หลายคนไม่รอดกลางทะเล แต่ผู้ที่ถึงฝั่งก็กลายเป็นแรงงานสำคัญในเหมืองดีบุกที่ภูเก็ต ตรัง ระนอง และในไร่นาของสยาม คนจีนในสมัยอยุธยา แรงงานและสะพานการค้า สมัยอยุธยาคือช่วงแรกที่เอกสารต่างชาติเริ่มกล่าวถึงคนจีนในสยามอย่างชัดเจน พวกเขามีบทบาทเป็นกะลาสี คนเรือ พ่อค้าคนกลาง และแรงงานขุดเหมือง ในทางเศรษฐกิจ ชาวจีนกลายเป็นหัวใจของระบบการค้า โดยเฉพาะในระบบเรือสำเภาที่ราชสำนักอยุธยาใช้เพื่อค้าขายกับจีน ญี่ปุ่น และยุโรป ราชสำนักมอบตำแหน่งเจ้าภาษีนายอากรให้แก่พ่อค้าชาวจีน เพื่อเก็บภาษีอากรในสินค้าและบริการ ซึ่งทำให้พวกเขามีบทบาทสำคัญในราชสำนักและเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังมีการแต่งงานระหว่างชาวจีนกับคนไทยในท้องถิ่น เกิดเป็นกลุ่มลูกครึ่งที่เรียกว่า จีนสยาม ซึ่งภายหลังจะเป็นกำลังสำคัญในการผสมผสานวัฒนธรรมทั้งสอง ยุครัตนโกสินทร์ต้น การหลั่งไหลครั้งใหญ่ เมื่อก้าวเข้าสู่กรุงเทพ ช่วงรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 สยามกำลังขยายเมืองและต้องการแรงงานจำนวนมาก ราชสำนักจึงเปิดรับชาวจีนอย่างกว้างขวาง ย่านสำเพ็งคือศูนย์กลางใหญ่ที่สุดที่คนจีนตั้งถิ่นฐาน กลายเป็นย่านการค้า โรงสี โรงรับจำนำ และร้านขายของนานาชนิด ในรัชกาลที่ 3 มีบันทึกว่าคนจีนในกรุงเทพมีมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมด พวกเขาคือแรงงานที่สร้างคลอง สร้างถนน สร้างพระราชวัง และยังเป็นกำลังหลักในเหมืองดีบุกและไร่อ้อยทางภาคใต้ จากกุลีสู่เจ้าสัว เส้นทางแห่งโอกาส เมื่อเอ่ยถึงคำว่ากุลี คนจำนวนมากอาจนึกถึงภาพแรงงานแบกหาม ที่ถูกจ้างมาทำงานหนักแทนคนไทยในสมัยโบราณ และในความเป็นจริง นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางชีวิตชาวจีนโพ้นทะเลจำนวนมหาศาลในสยาม ชาวจีนที่อพยพมาในระยะแรก ส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มวัยกำลังแรงงาน พวกเขาถูกเรียกว่าซินแซงหรือซินเข่ง หมายถึงคนใหม่ที่เพิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลมา พวกนี้มักมาด้วยสัญญาจ้างงานแบบหนี้สินผูกพัน คือเมื่อก้าวเท้าลงจากเรือสำเภา ก็เป็นหนี้เจ้าของเรือหรือหัวหน้ากงสีทันที ต้องทำงานใช้หนี้เป็นปีๆ กว่าจะได้อิสรภาพ งานของกุลีจีนในสยามกระจายไปทั่วทุกภูมิภาค ทางภาคใต้ทำงานเหมืองดีบุก โดยเฉพาะภูเก็ต พังงา ระนอง เหมืองเหล่านี้ต้องใช้แรงงานขุดลึกลงใต้ดิน ทำงานหนักและอันตรายจนมีคำกล่าวว่า กุลีหนึ่งคนอายุงานไม่ถึง 10 ปี ทางภาคกลาง กุลีจีนจำนวนมากเป็นแรงงานในโรงสี โรงน้ำตาล และงานขนถ่ายสินค้าในท่าเรือกรุงเทพ ทางภาคตะวันออก เช่น ชลบุรี ระยอง ตราด มีแรงงานจีนในสวนผลไม้ โดยเฉพาะสวนเงาะ ทุเรียน มังคุด และในกรุงเทพเอง กุลีจีนคือกำลังสำคัญในการขุดคลอง ขนดิน สร้างถนน และทำงานแบกหามในย่านสำเพ็ง เยาวราช แต่สิ่งที่ทำให้เส้นทางชีวิตของพวกเขาแตกต่างจากแรงงานชาติอื่น ๆ คือ ระบบเครือญาติและกงสี กงสี โรงเรียนสร้างเศรษฐี กงสีคือรูปแบบการรวมกลุ่มของคนจีนโพ้นทะเล ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีวินัย กงสีอาจเป็นเหมืองขนาดใหญ่ โรงสี หรือร้านค้ารวม พวกเขาทำงานภายใต้การจัดการแบบครอบครัว หัวหน้ากงสีมักเป็นอาเฮีย หรือซานตา ที่ดูแลทั้งงานและความเป็นอยู่ แรงงานกุลีแม้จะได้เงินน้อย แต่หากขยันอดออมและได้รับการสนับสนุนจากกงสี บางคนสามารถก้าวขึ้นมาเปิดกิจการของตนเองได้ เช่น จากกุลีเหมืองกลายเป็นเจ้าของโรงสี จากเด็กหาบน้ำกลายเป็นพ่อค้าเล็กๆ ระบบกงสียังทำหน้าที่เสมือนธนาคารเงาของคนจีน เพราะพวกเขาสามารถกู้ยืมเงินจากกงสีได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสถาบันการเงินของรัฐ ซึ่งเข้าถึงยากในยุคนั้น เส้นทางไต่เต้า จากศูนย์สู่ความมั่งคั่ง เส้นทางของกุลีจีนที่กลายเป็นเจ้าสัว มีลักษณะใกล้เคียงกันอยู่หลายแบบ เช่น จากกุลีเหมือง พ่อค้าของชำ เจ้าของโรงสี คนงานเก็บเงิน เปิดร้านเล็กๆ ขายของให้เพื่อนแรงงาน เมื่อสะสมทุนได้มากขึ้น ก็ขยับไปทำธุรกิจใหญ่กว่า จากพ่อค้าหาบเร่ ร้านค้า ผู้นำย่าน พ่อค้าหาบเร่ที่ขายก๋วยเตี๋ยว ขายชา หรือขายขนมจีนในย่านสำเพ็ง เมื่อมีฐานลูกค้าก็เช่าห้องเปิดร้านจนกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในชุมชน จากการค้าร่วมทุนกับราชสำนัก เจ้าภาษี นายอากร บางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีและการค้าของราชสำนัก ได้สัมปทานใหญ่จนกลายเป็นเศรษฐี ตัวอย่างตระกูลเจ้าสัวจริง ตระกูลหวั่งหลี เริ่มจากการค้าข้าวในย่านสำเพ็ง ก่อนจะขยายสู่ธุรกิจเรือและอสังหาริมทรัพย์ ตระกูลโสภณพนิชจากร้านเงินเล็กๆ ของชาวจีนโพ้นทะเล กลายเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารกสิกรไทย ตระกูลเจียรวนนท์จากร้านขายเมล็ดพันธุ์พืชเล็กๆ ของผู้อพยพจีน กลายเป็นเครือซีพี ยักษ์ใหญ่ธุรกิจอาหารและการเกษตรระดับโลก เรื่องเหล่านี้สะท้อนว่า จุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อย ไม่ได้ปิดกั้นโอกาส หากแต่ความขยัน ความสามารถในการสร้างเครือข่าย และความเชื่อใจในเครือญาติ คือกุญแจที่เปลี่ยนแรงงานเป็นเศรษฐี ความยากลำบากและการเอาตัวรอด อย่าลืมว่าเส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กุลีจำนวนมากเสียชีวิตไปโดยไม่เคยได้เห็นความร่ำรวยที่ฝันไว้ หลายคนตายเพราะโรคภัย ความยากจน และความโหดร้ายของระบบนายจ้าง แต่สิ่งที่ชาวจีนมีเหนือกว่าคนอื่นคือ ความเชื่อในโอกาส พวกเขามองว่า แม้จะเริ่มจากศูนย์ แต่ตราบใดที่ยังมีแรงทำงาน วันหนึ่งก็อาจจะตั้งตัวได้ มิติทางสังคมและวัฒนธรรม เมื่อชาวจีนบางส่วนกลายเป็นเจ้าสัว พวกเขาไม่ได้เก็บความมั่งคั่งไว้คนเดียว แต่ยังคืนกลับสู่สังคม บริจาคสร้างวัด โรงเรียน และโรงพยาบาล เช่นโรงพยาบาลหัวเฉียว ที่ก่อตั้งโดยสมาคมจีนโพ้นทะเล สนับสนุนการศึกษาลูกหลาน ส่งลูกไปเรียนทั้งในไทยและต่างประเทศ มีบทบาททางการเมือง โดยบางคนได้รับบรรดาศักดิ์จากราชสำนัก จากภาพกุลีที่แบกหามในท่าเรือ จากแรงงานเหมืองที่ตัวดำและเหนื่อยยาก เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนได้พิสูจน์ว่า เส้นทางชีวิตของชาวจีนโพ้นทะเลนั้น ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่คำว่า แรงงาน หากแต่เป็นโอกาสที่สามารถพาพวกเขาไปสู่การเป็นเจ้าสัว และกลายเป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นนำใหม่ในสังคมไทย ความสัมพันธ์ซับซ้อนกับรัฐไทย แม้ชาวจีนจะช่วยสร้างเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นเสมอไป ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการปฏิรูประบบภาษีทำให้คนจีนที่เป็นเจ้าภาษีหลายคนเสียผลประโยชน์ ในสมัยรัชกาลที่ 6 กระแสชาตินิยมไทยแพร่หลาย พระองค์ทรงเรียกชาวจีนบางกลุ่มว่า ยิวแห่งตะวันออก เพราะเห็นว่าพวกเขาครอบงำเศรษฐกิจไทยมากเกินไป รัฐออกมาตรการจำกัดโรงเรียนจีน หนังสือพิมพ์จีน และกำหนดให้คนจีนต้องกลืนเข้ากับวัฒนธรรมไทย แม้จะถูกกีดกัน แต่ชาวจีนก็หาทางปรับตัวโดยการตั้งนามสกุลไทย แต่งงานกับคนไทย และส่งลูกหลานเข้าเรียนในโรงเรียนไทย วัฒนธรรมจีนในสยาม นอกจากเศรษฐกิจแล้ว ชาวจีนยังนำเอาวัฒนธรรมมาฝังรากในสังคมไทย ศาลเจ้าและโรงเจ กลายเป็นศูนย์กลางจิตใจ เทศกาลกินเจ ตรุษจีน เชงเม่ง กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย อาหารจีนเช่นก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ขนมเปี๊ยะ ขนมไหว้พระจันทร์ ถูกผสมผสานจนเป็นอาหารประจำชาติไทยในหลายเมนู ภาษาจีนแต้จิ๋วยังหลงเหลือในคำพูดไทยหลายคำเช่น เจ๊ เฮีย เสี่ยว ทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่า ชุมชนจีนไม่ได้เพียงแค่คนต่างด้าว แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเป็นความเป็นไทย จากจีนโพ้นทะเล สู่มหาอำนาจเศรษฐกิจไทย เราได้เห็นภาพการไต่เต้าของชาวจีนโพ้นทะเล จากกุลีสู่เจ้าสัว บทนี้จะพาไปต่อยอดให้เห็นว่า เมื่อก้าวพ้นชั้นแรงงานและพ่อค้ารายย่อยแล้ว ชาวจีนรุ่นถัดมาสามารถยึดกุมเศรษฐกิจไทยได้อย่างไร และทำไมวันนี้เราถึงพูดได้เต็มปากว่า โครงสร้างเศรษฐกิจไทยส่วนใหญ่ ตั้งอยู่บนบ่าของลูกหลานจีนโพ้นทะเล 1. การผงาดของตระกูลใหญ่ ตระกูลจีนโพ้นทะเลจำนวนมาก เริ่มจากกิจการเล็กๆ เช่น ร้านขายของชำ โรงสี หรือโรงงานน้ำตาล แต่เมื่อสะสมทุนและเครือข่าย พวกเขาก็ค่อยๆ ขยายเข้าสู่ธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ตระกูลโสภณพนิชเริ่มต้นจากห้างเงินเล็กๆ ในย่านสำเพ็ง สุดท้ายพัฒนาเป็นธนาคารกสิกรไทย หนึ่งในธนาคารใหญ่ของประเทศ จุดเด่นของตระกูลนี้คือการนำความเชื่อใจในชุมชนจีนมาใช้เป็นทุนทางสังคม จนทำให้สถาบันการเงินของพวกเขาเติบโตอย่างมั่นคง ตระกูลเจียรวนนท์จากร้านขายเมล็ดพันธุ์เล็กๆ สู่เครือเจริญโภคภัณฑ์ ยักษ์ใหญ่ธุรกิจเกษตรและอาหารที่ขยายไปทั่วโลก นี่คือตัวอย่างของการใช้ความรู้ทางการเกษตร ผสมผสานกับเครือข่ายธุรกิจโลก จนกลายเป็นมหาอำนาจระดับภูมิภาค ตระกูลหวั่งหลี จากพ่อค้าข้าว สู่ธุรกิจการขนส่งและอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของที่ดินสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา บ้านหวั่งหลีในกรุงเทพ ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการพังงาดจากจีนโพ้นทะเล ตระกูลเหล่านี้ไม่ได้เพียงมั่งคั่ง แต่ยังเขียนโครงสร้างเศรษฐกิจไทยใหม่ทั้งหมด 2. จากร้านชำสู่ธุรกิจผูกขาด สิ่งที่ทำให้ชาวจีนโพ้นทะเลต่างจากพ่อค้าท้องถิ่นคือ วิธีคิดและการจัดการ พวกเขาเริ่มจากการขายสินค้าปลีก ต่อมาค่อยๆ ควบรวมกิจการในย่าน สุดท้ายกลายเป็นผู้ผูกขาดในธุรกิจบางประเภท เช่น โรงสีจีนในสมัยรัชกาลที่ 5-6 ที่ครองตลาดข้าวส่งออกแทบทั้งหมด หรือเครือร้านขายส่งของจีนในสำเพ็งและเยาวราช ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการค้าส่งของประเทศ วิธีนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นตัวกลางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนไทยที่อยากทำธุรกิจจึงมักต้องพึ่งพาเครือข่ายจีน 3. เครือข่ายข้ามชาติ จุดแข็งของจีนโพ้นทะเล สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนจีนโพ้นทะเลก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจได้คือ เครือข่ายจีนทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ที่สิงคโปร์ ปีนัง ฮ่องกง หรือกรุงเทพ พวกเขาล้วนเชื่อมโยงกันด้วยสายเลือด ภาษา และความไว้วางใจ เมื่อ ซีพีขยายธุรกิจ พวกเขาสามารถอาศัยเครือข่ายจีนโพ้นทะเลในประเทศต่างๆ เพื่อปูทางเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ได้ง่ายกว่าธุรกิจท้องถิ่นไทยทั่วไป นี่ทำให้ลูกหลานกุลีไทยจีนไม่ได้แข่งขันเพียงในประเทศ แต่ก้าวออกไปสู่ภูมิภาคและระดับโลก 4. การเมืองและอำนาจ เมื่อชาวจีนโพ้นทะเลมั่งคั่งขึ้น พวกเขาย่อมไม่สามารถแยกตัวออกจากการเมืองได้อีกต่อไป ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม รัฐบาลใช้นโยบายไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ เพื่อจำกัดบทบาทเศรษฐกิจของคนจีน แต่ในทางปฏิบัติ รัฐกลับต้องพึ่งพาภาษีและทุนจีนในการพัฒนาเศรษฐกิจ คนจีนจำนวนมากเริ่มปรับตัวด้วยการแปลงสัญชาติไทย ส่งลูกหลานเข้าสู่ระบบราชการ และบางตระกูลก็เข้าสู่การเมืองโดยตรง ผลลัพธ์คือ เกิดการผสมผสานระหว่างทุนจีนและการเมืองไทย ที่กลายเป็นโครงสร้างใหม่ของประเทศ
5. วัฒนธรรมเจ้าสัว การผงาดของจีนโพ้นทะเลไม่ได้หยุดอยู่ที่เศรษฐกิจ แต่ยังสร้างวัฒนธรรมเจ้าสัวที่ยังเห็นได้ในปัจจุบัน เจ้าสัวจำนวนมากบริจาคเงินสร้างวัด โรงเรียน และโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลหัวเฉียว โรงเรียนจีนที่ปรับหลักสูตรไทย เทศกาลกินเจและตรุษจีนไม่ได้เป็นเพียงงานเฉพาะกลุ่ม แต่กลายเป็นงานระดับประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนจากทุนจีน วัฒนธรรมการตั้งมูลนิธิเพื่อสังคม เช่น มูลนิธิป่อเต็กตึง คือผลจากความมั่งคั่งของเจ้าสัวจีน ทั้งหมดนี้ทำให้ทุนจีนไม่เพียงแค่เป็นเรื่องเศรษฐกิจ แต่ยังเป็นทุนทางสังคมที่แทรกอยู่ในทุกมิติของชีวิตคนไทย 6. มรดกที่ยังคงอยู่ ทุกวันนี้ถ้าเรามองโครงสร้างเศรษฐกิจไทย จะพบว่าเกือบทุกภาคส่วน ล้วนมีรากเหง้าจากจีนโพ้นทะเล ธุรกิจอาหาร CP S&P เครือเจริญโภคภัณฑ์ ธนาคาร กสิกรไทย ธนชาต ค้าปลีก เครือห้างสรรพสินค้าและร้านส่ง การขนส่ง บริษัทเรือและสายการบินหลายแห่ง คำถามสำคัญคือ นี่คือการผูกขาด หรือคือผลลัพธ์ของความขยันอดทน คำตอบอาจอยู่ตรงกลาง แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ จากแรงงานที่เคยถูกมองเป็นคนนอก วันนี้พวกเขากลายเป็นเจ้าของทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เรื่องราวของจีนโพ้นทะเลในสยาม คือมหากาพย์การอพยพที่เปลี่ยนชีวิตคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า จากกุลีในเหมืองดีบุก สู่เจ้าสัวที่ครอบครองเครือข่ายธุรกิจระดับโลก จากคนที่เคยถูกกีดกันว่าเป็นต่างด้าว สู่ผู้ที่สังคมไทยไม่อาจขาดได้ นี่คือเส้นทางจากโพ้นทะเล สู่มหาอำนาจ ที่กลายเป็นรากฐานของเศรษฐกิจไทยทั้งระบบ มรดกและบทเรียน เรื่องราวของชาวจีนโพ้นทะเล คือภาพสะท้อนของการอพยพและการปรับตัว จากแรงงานไร้ชื่อเสียง พวกเขากลายเป็นผู้สร้างเมือง สร้างเศรษฐกิจ และสร้างวัฒนธรรม
จากการถูกกีดกัน พวกเขาเลือกที่จะกลืนและผสมกับสังคมไทย จนวันนี้เราแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่า ใครคือไทยแท้ ใครคือจีนแท้ เพราะทั้งสองได้หลอมรวมจนกลายเป็นสิ่งใหม่ สิ่งที่เราเรียกว่า คนไทย และนี่คือ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า ความเป็นไทยไม่ได้ถูกสร้างด้วยเลือดไทยเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเลือดจีน เลือดแขก เลือดฝรั่ง ที่ผสมผสานกันอยู่ และชาวจีนโพ้นทะเล คือหนึ่งในรากฐานสำคัญ ที่ทำให้สยามยืนหยัดเป็นประเทศที่เราเรียกว่าประเทศไทยในทุกวันนี้